ດີປ້າລຸງ ນີ້ ມື້ນີ້ມາພົບກັບແມ່ວັນກັບສາຍປ່ານເດີ. ມື້ນີ້ສາຍປ່ານຊິໄປຕັດໜໍ່ໄມ້ ມັນເປັນໄມ້ແລ້ວ ແຕ່ເຫັນແມ່ວັນກັບສາຍປ່ານບໍ່ໄດ້ໄປຕັດ ແຕ່ເຫັນສາຍປ່ານກະ ໜໍ່ໄມ້ກະເລີຍເປັນໄມ້ແລ້ວ.
ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ຈົນເປັນໄມ້ໄດ້ເນາະ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕັດແຕ່ເຫິງ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ສຸຂຸສຸຄົນ. ມື້ນີ້ພັກເລື່ອງສວນໄວ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ເຮືອນຊັກເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ ຊັກເສື້ອຜ້າ ບໍ່ໄດ້ໄປສວນ. ດຽວເຮົາຊິມາແກງໜໍ່ໄມ້ກິນທ່ຽງເນາະ. ແລ້ວກະມີ FC ອັນນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ Super Thanks ມາ 74 ຫຼຽນ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບຄຸນນະ ຂອບໃຈ ຂອບຄຸນຄ່ະ ສາຍປ່ານ ຂອບຄຸນຄ່ະ.
ແມ່ ມັນບໍ່ເຫັນນະ.
ເອົາ ເຮັດດີໆລູກ ເຮັດດີໆ ເຮັດດີໆ ນັ່ງຂອບຄຸນດີໆ. ເພິ່ນ Super Thanks ມາວ່າ ເບິ່ງໃນຄຳແປຫັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ສຸກສັນວັນເກີດສາຍປ່ານ ເອັນດູສາຍປ່ານ ນີ້ແຫຼະ. ອັນນັ້ນເຂົາເຈົ້າແປມາຫັ້ນນະ ກ່ຽວກັບວັນເກີດສາຍປ່ານເນາະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ຊື່ເນາະ <laughs> ບໍ່ຮູ້ເພິ່ນເປັນຄົນໄທຫຼືຄົນລາວເນາະ ໜ້າຈະອ່ານບໍ່ອອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາເບິ່ງໃນອັນນັ້ນແປຊື່ໆ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເຫັນມີລູກ ບໍ່ເຫັນປາ.
ໂອ້ຍ ເລດິນ.
ໂອ້ຍ ປາກ່ອນ ມັນຊິຖືກຕາ. ຂອບຄຸນແດ່ລະ ຂອບຄຸນ ຂອບໃຈ.
ຂອບຄຸນ ຂອບໃຈ.
ຈັກແມ່ຈັກຫຍັງແຫຼະ <laughs> ແຕ່ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ Super Thanks ວັນເກີດ. ດຽວລະ ທີ່ຮອດວັນເກີດເທົ່າໃດ ວັນທີເທົ່າໃດວັນເກີດຈ້ະ?
423 ປີປາຍ.
ຈະຈັກປີດະ?
423 ປີປາຍ.
423 ປີປາຍພຸ້ນ.
ເອີ.
ປາ ອີຫຼ້າຊິເຕັມ 4 ປີແລ້ວ ເຢ້ ອີຫຼ້າໃຫຍ່ເປັນສາວແລ້ວ ທຸກປີ ທຸກປີແລ້ວ. ທີ 26 ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ວັນເກີດສາຍປ່ານໃຫຍ່ເປັນສາວແລ້ວ. ນີ້ປີໜ້າອີຫຼ້າກໍເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວ ເຂົ້າໂຮງຮຽນນະຄາມກັບອ້າຍນິວພໍດີເນາະ. ກັບໂອນ ເຂົ້າກັບໂອນກັບອ້າຍນິວນຳ.
ໂອນບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ.
ບໍ່ ເຈົ້າຊິເຂົ້າຜູ້ດຽວ?
ເຂົ້າກັບອ້າຍນິວ.
ໂອ້ ເຈົ້າຊິເຂົ້າກັບອ້າຍນິວ.
ມີແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ເຂົ້າ.
ຈະໃຫຍ່ດະ. ປີໜ້າອີຫຼ້າກໍເຂົ້າໂຮງຮຽນພໍດີ 4 ປີປາຍ.
ມີແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ເຂົ້າ ເດັກນ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ.
ເຂົ້ານຳ
ເດັກນ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ ຜູ້ໃຫຍ່ຫັ້ນເຂົ້າ.
ຝາກປ້າລຸງເບິ່ງອີ່ຫຍັງໃຫ້ນະ ຊ່ວງນີ້ ຝາກປ້າລຸງເບິ່ງ ເບິ່ງຫຍັງ? ໂຄ ฝากป้าลุงเบิ่ง ฝากป้าลุงกดไลค์ เบิ่งโฆษณาให้สายป่านแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สายป่าน สายป่านก็บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใด เฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง บ่เหี่ยวบ่ ไปเหี่ยวเร็ว เหี่ยวเร็ว
เหี่ยวอยู่นี่
เหี่ยวโลดลูก คือสินตะโป้งขึ้น
เนี่ย แกะน้อยเดียวอะ
เออ เดี๋ยวสิตัดหน่อไม้ไปแกงกินเที่ยงเนาะพี่น้อง หิวข้าวแล้ว เริ่มหิวละ ให้สายป่านเป็นตากล้องให้คราวหนึ่ง
ไผสิมาอยู่นี่
ฮะ
ไผสิมาอยู่นี่
มื้อใด คือบ่ได้
ถึงตอนนี้นี่แหละ
สิมีไผดอก มีแต่เฮาสิเอาหน่อไม้ไปแกง ไปไว้
ไผสิมาอยู่นี่
สายป่าน
ห่วย บ่มีไผถือกล้องให้ได้
<laughs>
เขาให้เจ้าเล่นน้ำไหล
โอ้ แม่ขอโทษ ไป ไปเร็วๆ ติล่ะ มา ดึงขึ้นไปไว้พอ
ดึงขึ้น
ไป มา มา มา
อย่าดึงขึ้นเบิด
มาตัดหน่อไม้ก่อนพี่น้อง ยาวเลยหน่อไม้เฮา ใช้บ้านนุ่งสิ้นตะโบง นุ่งส่ง นุ่งสิ้นกระแดงบ่ จะยืนถ่ายให้แม่อยู่ดอกพี่เด้อ แม่เข้าไปตัด เบิ่งมันใหญ่เด้อ จนมันอันนี้เด้อ
น้องไอ้ว่าทาหรอกแม่
นี่จะยืนอยู่นี่อะ ยืนถ่ายให้แม่อยู่นี่ แม่เข้าไปตัด จะสิไปไสสะ
สิเข้าไปนำ
เข้าไปนำ ไป เข้ามา คันเข้ามาได้ฮะ มันดอดออกอันนี้ โอ้ มันหก เออ เออ เออ
แม่มาเอาไปข้างคุณแม่
เนี่ย เจ้าสิเข้ามาได้ ย่างเข้ามาติล่ะ มันเข้าทางนั้นก็บ่ได้ลูก มันเข้าหัวมาหลอดดิ หลอดเข้ามา เอา เออ เอา เออ ย่อขากว้างๆ เด้อ เออ เอามาถือกล้องให้แม่อะ ยืนถ่ายอยู่หั่น ยืนอยู่พี้ พี้ เอายืนอยู่หั่นแหละ เอาถ่ายกล้องให้แม่ เอา ถือ จับดีๆ ลูกเด้อ ให้ป้าลุงเบิ่งดีๆ เฮ็ดดีๆ ลูก ป้าลุงเห็นอยู่หรอ
เห็น
นี่ป้าลุงไหนหน่อไม้หน่อหนึ่ง
ไม่ค่อยนั่งดอง
มันแก่ปะเด้
แม่เฮ็ดหยังอะ
ป้าหน่อไม้
ป้าลุงแม่วันสายป่านมาตัดหน่อไม้เด้อ นี่ได้หน่วยใหญ่พอดี หมดจอพอดีคัน
ป้าลุงเห็นอยู่บ่ล่ะ
เห็นนะ โอ้ย
ว่าเบาม่วนๆนี่ติเฮ้ย เขาคือแบบนี้นะ เอ๊ะได้แล้ว
จะเที่ยงข่อย
โอ้มีเที่ยงเจ้าบ่ โอ้โห โอ้ไปนั่งได้เลยมันเปื้อนนะ ไปปอก แก่เบิดอ่ะ จะได้มาเก็บมัน
ปวดขาข่อยก็นั่งตัว
บ่
เออ
โอ้โหนี่แต่อัน คัน ไป
ปะพ่อ
โทรศัพท์
เอามา แม่
ไป
แม่เป็นแม่ปะ
ไปกับเมื่อแต่วันนี้ย่างไปติล่ะ ย่างไปทางสวน
ใครซื้อให้ลูก
อีปานซื้อให้บ่
แม่นบ่
แม่บ่
เจ้าเอามาแต่ไสลูกหนักฮะ
อะไรมันไม่ใช่
อันนั้นมาสบายดีบ่สบายดีป่ะลูก
สวัสดีป้าลุง
สบายดีป่ะลูกเด้
อันนี้พอดู
สบายดีพี่น้อง
เออ เนี่ยพี่น้องเฮา
สบายดีป่ะลูก
เตรียมเฮ็ดแกงหน่อไม้แล้วเนาะ จืดแล้วบ่
เจ้ามาจะใช้ลูกหนักเลยแต่เอาปีไว้ในตู้เย็นบ่
ต้มบางอย่าง ใช่เฮ็ดเค็ม กินอันนั้นดิมันเผาค่ะ ไปยังอยากเขาสั่นๆ กินมันเผาจักหน่อย ไปหานข่าว 12 โมงครึ่งเหรอ แซ่บอยู่มันเผาแซ่บแบบ หวานดิ
เอาได้หรือบ่นี่ สิแบ่งกิน
ได้แล้ว อยู่ออกจุกออก
คือหมุนบ่ออก
บ่แม่นเจ้าบ่ต้องคมตัวนี้อยู่ออกซื่อๆคมตัวนี้พี่ เออ
โอ้
กินสดๆเลยบ่
มันหลายก็สิป่นน้ำกิน
เนี่ย
บ่ได้กรองซ้ำเนาะกากสิลงมาจากเด้
อันนี้
โอ้ยใส่ขวดนมคือใส่ป่าน
สิใส่ขวดนม อิหยังก็เอาไปใส่ขวดนมเบิด
อีปานกัน <laughs> เอาไปใส่ขวดนมแล้วก็ไปนอนกิน
เอา
อืม
จะเอามาแต่ไสน้ำฮัลโหล เอาน้ำมาแต่ไส
เฮ็ดอิหยังกิน แกงหน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้ได้ใส่
ก็ได้เหรอ
โอ้
เอิงน้ำส้มมึงก็ยังเอาไปใส่ขวดตอนมันสิบ่ตันบ่เฮ้ย
อืม แม่นอยู่ก่อน
มันมีตอนในน้ำส้มตัวนี้ฮะ
เฮ้ย ป๊อกไปใส่ป๊อกไปใส่เพิ่นว่า <laughs> ป๊อกไปใส่ อู้อันนี้ยังอยู่ให้เฮ็ดอันนี้กินก่อนจักหน่อย ป๊อกไปใส่
บ่ใส่เบิด
แกงแล้วพี่น้อง
บ่ใส่เบิดดอก
เออใส่ จักหน่อยก็ได้เอาไว้ให้เขาเจ้ากินเอาเห็ดเค็มน่ะใส่สิหลายๆเห็ดเค็มมันสิบ่เหม็นปานใด
เขายังสิเฮ็ดชาบูอยู่
แกงแหละ หิวข้าวเที่ยง บีวายพู้นแหละได้กิน
บ่ได้ให้เก๊ๆบักทั่ว
ไม่ได้ ไปปัด
มาเด้อพี่น้องแล้วเนาะ
เอาไว้ให้
ตายแล้วว่ามาเด้อมาเด้อมาสบายดีเด้อพี่น้อง
เนี่ย เอาตัวนี้ด้วย เดี๋ยวก็เอาตัวนี้ด้วย
นะ
ใช้ได้หน่อยนึงนะ
จะปั้นปั้นตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
ใช้บักซุก
ใจค่ะ ว่าอยากให้เด็ก
ชุกกินข้าวเด้อชุก
พวกนั้นเด้
บางน้อยๆเดี๋ยวแหละบักซุกเดี๋ยวแหละ
เดินน้อยๆเด้อ
มา
บักเขือบักเขือไอ้น้ำอันนี้
เอ็งขอเอาไปให้ดีด้วย
นั่นเอง
สูบ่กินบ่ขาวมาเอเอ
เอาไปให้ดีเบิดด้วย
อืม
ไปเบ็ด เอาตัวเก้าหัน
ลูกบัก
เขืออยู่ไหน
บ้า
อันนั้นกบ
จะหนีบ้า
กบเนาะ
จะหนีบ้าจะหนีบ้า
อยู่เนาะ
เอานะเอานะ
บ้าจะหนีบ้าจะหนีบ้าเอายัง
ก็บอกเก็บ
ขอด้วย
อืมปากเอง
ก็จะ เอาเจนอยู่บ่
แกงทำไมแย่เท่
เอากินงู
อยากกินคมๆจังหน่อยเนาะอยากกินคมๆจังหน่อย
ปีใหม่ว่าบีบ่อยู่เด้อพี่น้อง ไปคุ้นมันแจ้ง มันแจ้งอยู่น่ะกินข้าวอยู่น่ะ
น่าจัวบ่
เอ้ยบอกกินบ่เอ้ย
ว่าอีดี เป็นไปจ้านี่ก็เป็นบ่
กินบ่ปาน กินบ่เนี่ย กินบ่
กินอ่ะ แม่ไปหาแม่ว่า บอกเจ๊ไปเพิ่งจะว่าบอก แม่ก่อนใครแม่
เอาไหม อัน
มาอัน
ไปทิศหมูให้น้องก่อน หมู โอ้ยหมู
บ้านน้องอ้นบ้านเขาบ้าน อ้นแต่ทำไงไป
มีของแง่ไว้
ไอ้มันกินข้าวบ่บอกบิน
ละ โอ้โห
ในห้องเสียงดังไร
ไป
อ่ะ
ไป
มาดูมาเออ
ก็มาแปะเขาก็ มาแปะมา
ผมกะเอาเลย
หยาบเลย
ไอ้พวกมันตึง
แต่หมดโต๊ะ
ไปหยาบไป
ต้มแล้วก็ทุก
เปิดไปบอส
เออเออเออแล้วก็ปาก
เอออย่างน้อย
ปาก จะเอานิ้ว
แต่มันขึ้นอย่างเงิน
บ่ปากกับไผ่ บ่ปาก
เอาอีกแล้วคุณอยู่ไปอันอยู่คนเดียว
นี่มันเผ็ดอันนี้
เพราะมันดี
บ่เพชร
บ่เผ็ดก็มากิน มาไหน
มาเด้อมาเด้อสู้บ่กินบ่ได้หน่อยสู้
อย่าเฮ็ดเหล่านุ่มคอย แม่เอาเรื่องเฮ็ดเหล่านุ่มคอย
โอ้ยไป
ยับเอาผิดไป มายับเอาอันมายับเอาผิดมา
น้ำมาอัน
เอ๋อันมานั่งดิ
เอามานั่งผิดมา
อันค้างแม่
แอปตัวนั้นที่บอกมันกิน ขอซู
เอามา ทุก
ดีพี่น้อง
กินมากินมา
ไปเนาะ ใส่อีโดยัง
ไปหาฮะ กินเหรอ จะใจเขาป้อนทำเหรอโอ้
อันอื่นมาพอเขาจะเห็นนะ เห็นทางมา
ก็อยากแต่ว่าเอา เอาไป กินได้ว่าเผ็ด
หลังเห็นบอก
เอาหุ่นกับสอง
ยากเลยนะ
สอง
ไม่อู้
เขาตัว
โอ้
หนูว่าช่างเนี่ย
ขอขอบคุณ
มา
มาแล้วมาป้อนนานจ้ะ เออ
เอาอ่ะ
ยังไงขอป้อนเนี่ยขออยากเขา
มาเร็วมาเร็ว
มาไปไหมเถอะครับ
แค่เลย
แกงหน่อไม้น้องแม่
แม่อันนั้นก็เปลี่ยนเสื้อให้แม่ก่อน
นี่
ป้อนอีหยัง จะกินได้บ่เก่งหรอวะ
อร่อยทั้งร้านมันแบบมันละ เอาขอสิป้อนมันเห็นไหม
เดี๋ยวก่อน
ขึ้นมาถึงโอ๊ตนะครับ
มาเป็นน้อยๆเป็นมานั่งที่แบบอัน
ก่อนยังอยู่ที่น้อง
กินรถเอามาเลย
เบื้องอัน
เขานั่งรถอ้อมกันรถใครจะปิดคลิป
นั่งเลย
มา
ไอ้ทองยังไม่ป้อนเขาก็ที่เขาต้นกันมาเนาะหาน้ำลง
ที่ได้ถูกที่
เออเอามาที่เขาก่อนกัน
เอายังมา เอานิ่มน้
อยู่หมอกันยังย่างอยู่แต่ปะ
มาค่ะมา
ยับเอียงเอียงเขา
เออ
อยากกินแกงหน่อไม้
มันจังแสะได้โคตร
เขาพูดไม่ได้
บ่วงว่าพวกกัน
กินข้าวยามเพลเดี๋ยวสิไปเอาดอก
เฮ็ดยังอยู่วะ